เบื้องหลังการถ่ายทำครับ
ก็บ่
เป็นฉากหนึ่งของ YouTube
บ่มีตัว
ลงพรุ่งนี้ครับ
เรามีตัวเห็นเรียนรถขึ้น
คนหาปูกำลังหาปู
ให้แต่หน้าคน
หมดนุ่น
ใส่เบ็ด
หน้าคนหา
ตอนเย็นนี้ครับ
สวัสดีครับวันนี้มา ปักเบ็ด เหยื่อ ปูกับเขียดครับ ไม่ได้ ใส่ นานหลายเดือนแล้วครับ ลงแต่เบ็ด ฝรั่ง ลงแต่เหยื่อลำ หน้าดำหมดแล้ว มาปักเบ็ดกันเลยครับค่ำแล้วครับ นี่ครับใส่หนองแถวนี้ครับมันเป็นยังไง รอดูตอนเช้าเลยครับใส่แล้วก็กลับเลยครับ ปักเบ็ดเพิ่งเสร็จครับ จุดไฟไล่ยุงยุงเยอะ ตีสี่แล้วครับ ไปเก็บเบ็ดครับ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า อืม เก็บเบ็ดเก็บเบ็ด รถเก๋งจอดอยู่ฝั่งโน้น เอาคันนี้ไป มาถึงหนองแล้วครับ ตีสี่กว่าแล้วครับ ถึงหนองแล้วถึงหนองแล้วไม่รู้มันจะกินหรือเปล่า ฝนตกด้วย ปกติฝน ปกติ ผมไม่เคยใส่เขียดหน้าฝนนะครับ ใส่แต่หน้าแล้ง ก็เคยใส่อยู่ นานแล้วมัน ฝนตกมันไม่กินเลย ถ้า เป็นไส้เดือนเนี่ยฝนตกกินดี ไปดูกันครับ คอยลุ้นช่วยกันครับ มองลงไปใช่ปลาไหมนะ ดูเบ็ดมายี่สิบสามสิบหลังยังไม่กินสักตัว นี่ตัวนี้ใช่ไหมนี่ หรือว่างู ขึ้นดูก่อนอุ้ยใช่ใช่ครับ ปลา ปลาปลาเอาขึ้นขึ้นบกก่อน นึกว่าจะไม่ได้ปลาซะแล้ว นี่นะคันเบ็ดอยู่ไหน อ้าว อยู่ไหมนี่ทำไมมันเมฟเอ็ดเลือดอยู่ โอ้ยมีอยู่อ้าวคันหัก คันหักโอ้ยตัวใหญ่นั่นนะ ทิ้งแมงเลย ไปต่อไปต่อ ได้ปลาตัวเดียว ไหนนะ สว่างแล้วนะ โอ้ เอาตัวนี้ก็ตาย ตายตัวนี้ตาย เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับ สรุปได้ปลา เหยื่อเขียดสองตัว ฝนมันตกมัน เหยื่อเขียดมันไม่ค่อยกินหรอกครับถ้าฝนตก ปูใส่ประมาณสิบหลัง มีรอยกินอยู่สองสาม หลัง แต่ไม่ติดครับ เดี๋ยวตอนเย็นนี้แหละวันนี้แหละ จะใส่ตะปูดูครับ รอติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ